ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่ โย่ทุกคนทุกคนเห็นผมหรือเปล่าครับผมใครเห็นผมก็คอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับผมนะ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมฟรีโต๊ะนะครับทุกคนเมื่อกี้ก็เป็น mod ที่แบบว่าผมลงมาทุกคนนะเพราะว่าเหมือนผมทำก็ซิล่าไปใช่ไหมก็ซิล่ามันมองไม่เห็นเว้ยผมก็เลยแบบเนี่ยทำ mod นี้ขึ้นมาครับมันจะได้แบบซูมดูพวกอ่าตัวที่มันตัวใหญ่ๆได้นะครับผมนะก็เดี๋ยววันนี้ทุกคนเราจะมาแกล้งพี่ตองกันนะทุกคนโดยผมจะมาแปลงร่างเป็นนี่ครับทุกคนมันเป็น Shy Guy นะครับทุกคนเห็นไหมโหโคตรจะแบบหน้าตาน่ากลัวนะทุกคนนี่ Shy Guy ก็ทุกคนก็น่ารู้จักดีทุกคนนะ Shy Guy นะ เอส ซี พี อะไรสักอย่างนะครับผมนะก็เดี๋ยววันนี้ทุกคนเราจะมาแปลงร่างเป็น Shy Guy นะครับโอเคส่วนคำถามประจำคลิปนะครับก็คือมีคำถามว่าน้องๆกลัว เอส ซี พี ตัวไหนมากที่สุดครับทุกคนนะอ่าใครกลัวตัวไหนมากที่สุดก็คอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับผมส่วนผมน่าจะกลัวหมออีกานะครับเพราะว่าผมเคยเล่น Fear Night Fall แล้วก็มันตีผมทีเดียวตายนะครับผมก็เลยไม่กล้าจะสู้กับหมออีกาเท่าไหร่นะครับโอเคก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกันดีกว่าครับผม let's go
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเฟอร์ซี่ต่ออีกเช่นเคยนะคะแล้วก็เออ
ทุกวันนี้ตองอยู่กลางป่านะครับ
ทุกคนทุกคนเห็นข้างหลังตองไหมข้างหลังตองนี่มัน
<laughs> มีศพเต็มไปหมดเลย
มีศพมันมีศพไม่รู้กี่ศพอะหนึ่งศพสอง
โอ้ตรงนั้นก็ศพนะครับดูดิโอ้โหโคตรจะโคตรจะน่ากลัวนะครับ
สองศพแล้วก็มีข้างหน้าอีกอะ แต่เอาเป็นว่าเรา
เหมือนตอนนี้เราอยู่กลาง
อย่าโอ้ยสี่ศพต้องมีหัวตัวนี้ตัวตัวนั้นด้วยทุกคนนะนะแต่ว่า
ป่าใหญ่เลยใช่ป่ะเนี่ยทุกคนดูดิ อยู่กลางแบบป่าใหญ่นะครับผมตรงนี้มีแต่ป่านะครับผม
โอ้ยตอนนี้กลัวจะลิงบ้านมาแล้วเอาเป็นว่าเรารีบออกไปจากเอ่อป่าแห่งนี้กันเถอะแล้วฉันก็เห็นเนื้อแกะแต่ฉันก็ไม่อยากจะยุ่งกับมัน
เอาทำไมถึงไม่อยากยุ่งกับเนื้อแกะ
เออหวังว่าตรงนี้จะไม่มีรีบออกจากป่า
ผมจีพี ไปหาตองแป๊บนึงตองวิ่งหายไปอีกแล้ว
เอ้ย อ๋อสตรอเบอรี่เออไม่ใช่บลูเบอรี่
เบอร์รี่นะคะ
ไม่ใช่เชอร์รี่นี่หว่า
ใช่เหรอทุกคนผมว่ามันคือ
โอ้ โอ้ my god เราต้องรีบออกจากที่นี่กันนะ
แบบ เบอร์รี่เฉยๆนะ
ฉันไม่อยากอยู่ในป่านานเลยแล้วยิ่งตอนนี้มันมืดอีกอะทุกคนทุกคนโอ้ข้างหน้ามีแสงแสงสว่าง
ตองเห็นแสงอะไรอ่ะโอ้ยมันเป็น
ทุกคนนี่จะเป็นไฟ
บ้านครับ
นำทางแบบ
เป็นบ้านที่มีศพด้วยโคตรจะน่ากลัว
เออโอ้ มี warden
เดี๋ยวเราจะเอาเอาเลือดมาวางไว้
มี warden นะทุกคนเออฉันขอเข้าไปสำรวจอ๋อนี่เป็นผีอีกแล้วทุกคนโอ้ยมีมีมีคนมีคนมีคนเสียชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วก็ฝนตก
อ้าวแต่ตองเดินมาถึงก่อนอ่ะ จะวางหลุมศพเอาไว้นะครับ
อ้อยอ้อยอ้อยล่วงล่วงเฮ้ยเฮ้ยฉันฉันได้ยินเสียงแต่ที่โอ้ยฟ้าผ่าฉันฉันว่าเอาเป็นว่าเรารีบออกจากที่นี่ก่อนนะฉันไปหาที่หลบฝนดีๆดีกว่า
เอาทุกคนตองไม่ดูอะไรเลยอ่ะ
ฉันไม่อยากจะอยู่ที่นี่สักเท่าไหร่กันทุกคน
ตองวิ่งออกไปเลยแบบไม่ดูอ่ะทุกคนโถ่เอ้ย
ฉันวิ่งไปวิ่งมาแล้วฉันก็เออนี่มันแม่น้ำอ่ะทุกคนเราเอาเป็นว่าเราวิ่งกับเฮ้ยเสียง เสียงอะไร
ผมจะหา skill ที่มันเกี่ยวกับเลือดนะครับ
เดี๋ยวต้นไม้ตรงนี้ทำไมต้นไม้ต้นนี้ล้มอ่ะ ฉันเห็นไฟอ่ะไฟข้างหน้าเป็นเป็นไฟมีเลือดเมื่อกี้ตอนที่เราวิ่งมาข้างล่างมันยังไม่มีเลือดนี่หว่าทุกคนเฮ้ยมีเลือดเดินออกเดินเข้าไป
ทุกคนฆ่าแกะฆ่าแกะฆ่าแกะ
จ้ะ ฉัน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 ได้ยินอ่ะตัวอะไรตายอ่ะตายตอนมีศพอีกแล้วแกะตายอุ้ยทุกคนมันคือไฟนำทางเหรอเหรอนำทางเหรอ
ทุกคนบรรยากาศโคตรดีบรรยากาศแบบฝนตกด้วยแบบเหมาะกับการแกล้งมากอะทุกคน
โอ้แกะเอาเป็นว่าเรา ว่ายน้ำข้ามไปเถอะแต่ว่าว่ายน้ำกลางคืนไม่รู้จะมีผีพายหรือเปล่าทุกคนทุกคนรู้จักผีพายไหมอ่ะ
รู้จักครับ
ตอนเด็กๆตองเคยเล่นเอ้ยฮะเออฉันฉันอยากขอแวะตรงนั้นก่อนเอ้ยมัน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 ปลาหมึกปลาหมึกโดนอะไรอะทุกคนโอ้ที่นี่มันโอ้โหโอ้โหหญ้ารกเหลือเกินนี่มันเป็นบ้านที่หึฮะฮะประตูเปิดเองวิ่งดิใครจะอยู่แล้วไม่อยู่แล้วไปกันเถอะไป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 บ้านหลังใหญ่ก็ได้มันเหมือนจะเป็น
<laughs> ทุกคนฟ้าผ่านตั้งก่อนหน้าเลย โอ้ my god
เออเขาเรียกอะไรอะเอ่อศาลเจ้าเหรอทุกคนข้างหน้าเหมือนจะเป็นศาลเจ้าจีนนะ
นี่คือศาลเจ้าเหรอ
เอาเป็นว่าเราขอไปอาศัยอยู่ที่นั่นหรือว่าเป็นโบสถ์ฉันจะไปร้องทุกข์ที่โบสถ์
เหมือนจะไม่ใช่นะเหมือนเป็น dungeon มากกว่าแต่ผมจะเคลียร์ dungeon นี่ก่อน
ฉันจะบอกว่าช่วยฉันด้วยฉันโดนผีหลอกฉันจะไปบอกอย่างนี้เลยถ้าฝนตกอยู่ใต้ต้นไม้เดี๋ยวก็โดนฟ้าผ่าเออเออทางเข้าอยู่ไหนคะเออนี่มัน
โอ้ผมยังหาทางออกไม่เจอเลยต้องหาทางเข้าทางเข้า
เป็นฮวงจุ้ยที่แบบ ตึง เอ้ยทุกคนนี่มันเป็นฮวงจุ้ยที่ไม่ค่อยจะดีแต่เออฉันกระโดดขึ้นไปไม่ได้อีกแล้วฉันไม่รู้ว่าเขาเขาจะสร้างมาทำไมในเมื่อเขาไม่มีทางเข้าให้เราอะหรือว่าเราหาไม่เจอเองอ๋อขอโทษที่โวยวายนะทางเข้ามันอยู่ด้านหลัง
เราจะแอบตามดีไหมเราจะไปหลบอยู่ข้างในดี
นี่มัน นี่มันเป็นเป็นศาลเจ้าจริงๆนะฉันว่าฉันไม่
มันต้องขึ้นไปทางไหนซะก่อน
มีทำไมไม่มีเหมือนคุกอะ
อ๋อมันต้องขึ้นมาทางนี้ แล้วก็ทางนี้ทางนี้แล้วก็มาอ๋อตรงนี้ทุกคนแต่ว่าตรงนี้มันเหมือนเขาวงกตเลยอะทุกคน
นี่มีเออ เล่นเพลงได้ด้วย ตรง โอ้เพลงไม่เหมือนกันทุกคนฟังดูดิ
ผมหวังว่าตองจะมาถูกนะ <laughs> ผมว่าหวังว่าตองจะมาถูกนะครับทุกคน
ตึงตึง กะนี้ ว้า ดนตรีมันไม่เหมือนกันนะ
มันจะดักดักรออยู่ข้างบน
โอ้นี่มันกรงสปาวตัวอะไรอะ
แต่ว่าเราจะวางเลือดให้ตองดีกว่าเดี๋ยวตองจะมาไม่ถูก
ไม่รู้กรงสปาวตัวอะไรเอาเป็นว่ามันไม่เกิดมาก็ไม่เป็นไรนะทุกคนฉันจะขึ้นไปดูชั้นบนแล้วก็ฉันอยากจะถามว่ามีเลือดทำไมฉันจะถามว่ามีใครอยู่ไหมแต่ฉันจะไม่คิดว่ามันจะมีเลือดอะโอ้
นี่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 
my god เออมาที่ห้องนี้
ชายการก็ตีทีเดียวตายนะครับทุกคนตัวนี้มันโคตรจะโหดอะหมดเลย
ฉันฉัน อ๋อทุกคนฉันว่า
เราจะนั่งแบบ
เราได้ภารกิจใหม่อ่ะ
นั่งแบบหมาป่าเดียวดายทุกคนเคยเห็นไหม
ฉันว่าเราไม่ได้มาเอาชีวิตรอดแต่เราน่าจะมาเป็นเออชายเออ
<laughs>
ทำไมเขาเหมือนคล้ายๆ skeleton แต่ก็ไม่ใช่นะทุกคนเขาเป็นนั่นคือคนใช่ไหมอะทุกคนโอ้โอ้เราเลี้ยวหัวกลับทันไหมเนี่ยดูว่าเอ้ยฉันเห็นเขาเขาเขาใครเออเออเฮ้ยอย่ากระโดดนะถึงคุณจะเศร้าแต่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 คุณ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 ถึงคุณจะเป็นเศร้าอะ ขอขอดูหน้าได้ไหมฉันรู้สึกว่าหน้าเธอคุ้นๆเหลือเกินอะ คุณทำไมหน้าคุ้นอย่างคุณเงยหน้าไม่ให้ฉันดูดูหน้าหน่อยได้ไหมนี่มัน Shy Guy ใน เอส ซี พี วิ่งวิ่งเนี่ยทุกคนจะมันจะเป็นประเด็นเป็น
ทุกคนตองวิ่งเลย
เออ เขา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 ไม่ตามมาโอเคไม่เป็นไรเอาเป็นว่า
เราจะตามไปแน่นอน
ตอนแรก จะมาเอาเสียโอ้ ฉันฉันฉันได้ยินเสียงโอ้ยทางออกอยู่ไหนทางออกอยู่ไหนทางออกเออทุกคนฉันฉันฉันแอบในนี้ก่อนแล้วกันฉันแอบในนี้ก่อน โอ้ยฉันยังไม่ได้ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยฉันฉันไม่ได้มาขโมยของฉันไม่ได้มาขโมยของฉันแค่อยากอยากจะขอได้อยู่อาศัยแป๊บนึงเองเพราะว่าตอนนี้มันฝนตก
ฉันไม่ให้อยู่นี่มันบ้านของฉัน
มันมันมาตาม ช่วยฉันด้วยฉันฉันฉันออกไม่ได้อะ
เราจะจับตัวตองเราจะจับตัว
เฮ้ย ฝนฝนแรงสักทีดีฉันฉันยอมเปียกก็ได้ขนาดนี้แหละเฮ้ยเขาเขาก็จับฉันไปแล้วฉันเขาอุ้มฉันเข้าไปในบ้านช่วยฉันด้วยช่วยฉันปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้ช่วยฉันด้วยทุกคนดูดูดู
วันนี้กิจไม่มาทุกคนผมก็ต้องจับตัวตองไว้นะครับ
ปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้ฉันไม่อยากโดนกินเอะ ฉันโดนตีหนึ่งทีข้อหาพูดมากเกินไปเอ้อเอ้ยสองทีสามทีละเออเอ้ยนี่มันติดบั๊กแล้วเนี่ยฉันว่า แกตัวโอ๊ย แกอุ้มฉันแล้วแกก็พาฉันมาติดบั๊กอะฉันไม่อยากขึ้นไปแล้วปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้ถ้าถ้าคุณพาฉันขึ้นไปฉันจะกระโดดลงมาตายเดี๋ยวนี้เลย
ก็ไปอีกก็ไปอีกฉัน
ฮะ คุณคุณอ๋อเศร้า คุณทำอะไรอ่ะคุณให้ที่พักอาศัยฉันเพราะว่าฝนตกเหรอฉันนึกว่าคุณอยากจะกินตับฉันซะอีก โอ้ เอ้า มีทางลงไปด้วยเหรอ ฮะ คุณทำอะไร ฉันฉันเขาไม่ทำอะไรฉันนะทุกคนฉันแค่ แต่เขาปิดประตู เขาปิดประเออออกไปแล้วเอ้ยเขาปิดประตูทุกทุกบานเลยทุกคน
ทุกคนเราอยู่ในห้องนี้เราจะเอาแพนด้า
ฉัน อ๋อเขานั่งเศร้าตรงนี้เหรอ
เราจะเอาแพนด้ามาอยู่ด้วย
ว้าว เป็นห้องดอกไม้ซึ่งมันไม่เข้ากับหน้าตาคุณเลย อ้าวมีแพนด้า
<laughs>
เขานั่งเศร้ากับหมีแพนด้านะทุกคน โอ้ยฉันไม่ได้ทำอะไรคุณเลยอะชายกายชายขี้
ทุกคนเราจะเดินแบบเดินแบบ
ชายชายขี้อายใช่ป่าวะไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนโอ้เอาเป็นว่าขอบคุณที่ให้ที่พักฉันฉันจะนอนหลับคืนนี้ก่อน
ไมเคิลแจ็คสัน เราจะนอนด้วยนะครับ
อืม ใช่ฉันนอนหลับฉันผ่านไปหนึ่งคืน โอ้ my god นี่เช้าอย่างวะเนี่ย ขอดูหน่อยสิเช้าแล้วทุกคน ฮะแต่ฝนยังตก เช้าแล้วหรือยังวะเนี่ย ฉันขอไปดูทางนี้
เราจะเดินแบบไมเคิลแจ็คสัน
ขอทุบกระจก นี่มันเป็นเช้าที่เหมือนจะไม่เช้าเพราะว่า ฝนตกหนักมากอ่ะเอาเป็นว่าเราควรจะนอนต่อ ฉันฉันไม่รู้ว่าฉันต้องทำอะไรฉันจะขึ้นไปแล้วคุณมานั่งทำอะไรตรงนี้วะเนี่ยโอ้ยตรงนี้มีกล่องด้วยมีอะไรอ่ะฉันขอขโมยหน่อยได้ไหม มีขนมปังมีเหล็กเฮ้ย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 อะไร เฮ้ย เสียงอะไรอะ เสียงอะไรทุกคน เอาเป็นว่าเราจะทำเป็นไม่กลัว แต่เราก็แอบวิ่งหนีออกมาอะไรอย่างเงี้ย ตกลงมาเกือบตายแน่
เอาทุกคนต้องตก
ฉันกระโดดลงมา ฉันเกือบจะตาย เอาเป็นว่าเราทำเป็นให้เขาไว้ใจเรา ทั้งที่เราวิ่งหนีออกมาเพื่อความปลอดภัยของเราฉันก็
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมแกล้งประมาณเท่านี้แล้วกันนะทุกคนไม่อยากจะแกล้งอะไรเยอะนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปทำธุระต่อนะทุกคน
ทำไมฉันไม่ หนีให้ไกลวะทำไมฉันต้องแอบในบ้านหลังนี้ ฉันต้องหนีไปให้ไกลๆส
ก็อยากให้ผมแกล้งใครช่วยกันด้วยแล้วก็คอมเมนต์กันมานะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน
ิ โอ้ ตรงนี้มันมันไม่มี
see you again นะครับผมบ๊ายบาย
ทางไปฉันจะไปอีกทางหนึ่ง